วันนี้ดีเจแบงค์และดีเจหน่องนะครับเราอยู่ที่ไหนครับ
มูลนิธิคนพิการไทย
ต้องบอกว่ากิจกรรมที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทำนะครับโอ้โหครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ภาคภูมิใจจริงๆเพราะว่าได้ช่วยเหลือสังคมด้วย
ครับ อ่า อ่า ถูกต้องแล้วนะครับคะแนนนะครับที่คุณคุณได้ล่าแต้มสะสมกันมาตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆทุกๆปีก็คือการทำบุญนะครับร่วมกับครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเรานะครับทุกคนทั่วประเทศทั่วโลกนะฮะโดยการใช้คะแนนนะครับแปลเปลี่ยนเป็นยอดเงินบริจาคให้กับมูลนิธิองค์กรการกุศลแบบนี้วันนี้ถึงเวลาแล้วครบถ้วนเสร็จกิจกรรมแล้วก็ต้องมอบและบริจาคครับ
ไปเราไปมอบสิ่งดีๆไปทำดีๆกันดีกว่ามา
ป่ะ อ่าไปเลย
พร้อมแล้วเชิญ
มาอีกหนึ่งที่ที่เราจะมาร่วมบุญทำบุญกันนะครับนั่นก็คือ
มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการครับ
ครับผมในความอุปถัมภ์หลวงตามหาบัวนั่นเองนะครับโหที่นี่นี่เราเดินเข้ามาน้องหมาทักทายต้อนรับสวัสดีพี่แบงค์
<laughs> น้องหมาที่พิการน้องหมาที่แข็งแรง
ครับผม ครับถือว่าที่นี่เขาเรียกว่ามีระบบการจัดการแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับสะอาดสะอ้านคือเมื่อกี้เราไปดูน้องหมากันด้วย
ครับ อืม
น้องแมวก็มีน่ารักมากนะครับก็แนะนำนะครับผมว่าใครที่อยากจะมาเรียกว่าทำบุญนะฮะหรือว่าอ่ะดูแลน้องๆช่วยเพิ่มเติมก็เรียกว่ามากันได้นะแล้วก็ต้องบอกว่าครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการที่จะบริจาคโดยการใช้แต้มนะฮะใช้คะแนนจากคุณคุณที่ฟังนี่แหละเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินบริจาคนะครับเข้าสู่มูลนิธิสงเคราะห์สัตว์พิการ
พี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะมาทำบุญบริจาคแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ
ฮะ ครับผม
ก็เชิญเชิญทุกๆท่าน
เดินทางมาได้นะ
ที่นี่มีทั้งน้องหมาน้องแมวเยอะเลยใครที่อยากจะร่วมทำบุญก็เชิญได้
ก็ก็สามารถที่จะบริจาคเป็นปัจจัยนะคะ ปัจจัยเราก็จะไปใช้ในเรื่องของค่าหมอ
ครับ
ครับ
นะคะ ค่ายา ค่าวัคซีนนะคะ ที่ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องใช้ หรือไม่สะดวกจะบริจาคเป็นอาหารสัตว์ก็ได้นะคะ เป็นอาหารเฉพาะทาง เพราะในนี้มีทั้งสุนัขและแมวที่ป่วย เป็นโรคไต เป็นโรคอะไรเฉพาะทางเนี่ยค่ะ อันนี้เราต้องให้อาหารเฉพาะทาง ก็สามารถบริจาคได้นะคะ หรือจะมาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ทำบุญกับเรา หรือในวันเกิดนะคะ ก็สามารถจะเอาไก่มาทำบุญที่ที่เราก็ได้ เอาไก่ต้มมาป้อนเขา หรือจะสั่งมาให้เราทำไว้ให้อะไรเงี้ย เราก็สามารถเตรียมไว้ให้ได้ สามารถได้ค่ะ
บรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าดีมากๆใครจะมาเที่ยวใครจะมาทำบุญมาได้เลยที่ไหนครับเอาอีกทีฮะ
เรามีอยู่สองสาขานะคะ อยู่ที่ปากเกร็ดที่หนึ่ง
ครับ
ปากเกร็ดจะเป็นออฟฟิศใหญ่นะคะ ส่วนอีกสาขาที่บางเลนอันนี้จะเป็นหมาน้องหมาน้องแมวที่สุขภาพแข็งแรง ทุพพลภาพตาบอด แต่ไม่เป็นภาระในการให้ยาในการต้องทำแผล ในการต้องอะไรเนี่ยก็จะเอามาไว้ที่นี่และเพราะว่าเด็กที่นี่สามารถจะดูได้ไม่เป็นภาระตรงนั้นก็จะมาไว้ที่นี่ค่ะแต่ว่า
ครับ
นี่
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่นี่ซะจำนวนมากค่ะ
ครับ
ก็เชื้อเชิญทุกท่านนะครับ
ค่ะ
สถานรับอุปการะเด็กด้อยโอกาสวัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งโดยพระครูปราโมทประชานุกูล พระประชานาถมุนี เจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ด้วยความประสงค์ที่นอกจากจะให้วัดดอนจันทร์เป็นศาสนสถานของพระสงฆ์และชาวพุทธ ยังสามารถเป็นที่พึ่งของคนยากจน เป็นศูนย์กลางการเรียนของชุมชน เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กด้อยโอกาสในสังคม รวมถึงเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารที่รัฐบาลไม่สามารถจัดระบบการศึกษาเข้าถึงพื้นที่ได้ใน สิบสาม จังหวัดภาคเหนือ ได้เรียนหนังสืออย่างต่อเนื่องปัจจุบันมีเด็กในอุปการะจำนวนทั้งสิ้นกว่า เจ็ดร้อย คน
สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีค่ะ